สวัสดีครับ กลับมาพบกันในการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายเดือน เป็นคำทำนายสำหรับดวง สิบสอง นักษัตร หรือว่าดวงปีเกิดที่เข้าใจง่าย ดูได้ไม่ยาก เพราะทุกคนก็น่าจะทราบปีเกิดของตัวเองกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเกิดปีอะไร พศไหน เทียบเป็นปีนักษัตรได้นักษัตรอะไรกันบ้าง หรือใครที่ไม่ทราบจริงๆ ว่าตัวเองเกิดนักษัตรไหนกันแน่ ก็ส่งปีพศที่เกิดมาใต้คลิปนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ และสำหรับดวงประจำเดือนนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดปีเถาะ ซึ่งเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงชะตาในรอบปี ที่จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี ซึ่งดวงจะเปลี่ยนครั้งใหญ่เพื่อไปเข้าสู่ศักราชใหม่หรือว่าปีใหม่ ที่เป็นรอบการเปลี่ยนดวงประจำปีครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้หลายดวงชะตาจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแล้ว เพราะว่าดวงรอบปีจะไม่ได้เปลี่ยนแบบปุบปับภายในวันสองวันนะครับ มันจะเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นเสมอ อย่างต่ำก็ สองถึงสาม เดือนล่วงหน้า ก็เริ่มทยอยปรับเปลี่ยนจนมาชัดเจนเอาในวันเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือว่าวันปีใหม่นั่นเองครับ และเดือนกันยายนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่ เรามาดูกันว่าทิศทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะดีหรือร้ายอย่างไร และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างใน สามถึงสี่ เดือนที่เหลือจากนี้ เราไปดูกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน ต้องแจ้งข่าวดีกันก่อนเลยครับ ว่านับจากนี้ไปดวงชะตาด้านต่างๆ จะเปลี่ยนเป็นดีขึ้น ดวงจะกลับมารุ่งอีกครั้งครับ ปัญหาอุปสรรคเรื่องวุ่นวายหนักใจต่างๆ จะคลี่คลาย มีทางออกทางแก้ไข มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ มีบุญเก่ามาช่วยหนุนนำ มาฉุดให้ดวงพ้นเคราะห์ พ้นจากสิ่งเลวร้ายต่างๆ ที่คุณประสบอยู่ ให้กลับมาตั้งหลัก ตั้งตัวได้อีกครั้งครับ ก็ขอบอกว่านี่เป็นข่าวดีมากที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ นับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียว เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าปัญหาต่างๆ มันจะเริ่มคลี่คลายลง ถึงแม้บางสิ่งบางอย่าง มันยังไม่จบลงไปสักทีเดียว แต่มันก็จะรู้สึกว่าเบาลง ไม่ได้รู้สึกหนักใจเหมือนแต่ก่อน และบางปัญหามันก็เริ่มจะคลี่คลายด้วยตัวมันเอง โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก แค่รอเวลา มันก็จะจบลงด้วยตัวของมันเองครับ และปัญหาต่างๆ ที่คุณได้ประสบพบเจอที่มันเกิดขึ้นในหลายๆด้าน คุณอาจต้องแก้ไขไปทีละเรื่องครับ เอาเรื่องที่สำคัญก่อน เรื่องเร่งด่วนก่อน ลองลำดับความสำคัญของปัญหาดูครับ อะไรก่อนอะไรหลัง แก้กันไปทีละเรื่อง เดี๋ยวมันก็หมดครับ อย่าเอาทุกปัญหามารวมกัน เดี๋ยวมันจะสติแตก ผ่านโทษโน่นโทษนี่ โทษโชคชะตา มันยิ่งจะแย่ไปกันใหญ่ครับ เมื่อเจอปัญหาให้ตั้งสติก่อน แล้วค่อยคิดหาทาง แก้ไขไปทีละเรื่อง เดี๋ยวมันก็หมดเองครับ และยิ่งเดือนนี้ดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ คือดวงกำลังจะถึงจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี ถ้าดูแล้วดวงชะตาที่จะปรับเปลี่ยนรอบนี้ส่วนใหญ่ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นครับ ดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ดวงกำลังจะพ้นเคราะห์พ้นอุปสรรคในชีวิตกันอย่างชัดเจน จะสังเกตว่าเดือนนี้จะรู้สึกว่าเบาลง ปลอดโปร่งโล่งใจขึ้น เรื่องกังวลต่างๆมันเริ่มจะคลี่คลายมีทางออกเป็นในทางที่ดีขึ้นตามลำดับครับ เกิดความโชคดีในดวงชะตาไม่ได้อับโชคอับเฉาเหมือนเดือนก่อนๆครับ และดวงที่จะเกิดการพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นโดดเด่นกว่าที่เคยเป็นมา ดวงแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือทางด้านการเงินครับ ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนเพื่อนนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ การเงินฟื้นมีโชคเรื่องเงินหลายด้านเปลี่ยนจากตกต่ำกลับมารุ่งขึ้นได้ แล้วก็จะรุ่งต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ ใครที่กังวลเรื่องหนี้สินเงินติดขัดไม่พอใช้ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ก็เบาใจก็ได้แล้วครับ เพราะจากจุดนี้ไปดวงการเงินเริ่มฟื้นตัว เงินทองต่างๆก็จะเริ่มไหลมาเทมา จากหลากหลายทางด้วยกันครับ ทั้งที่มาจากการลงมือทำของคุณเอง จากการประกอบกิจการงาน จากการลงทุนลงแรง มันก็จะเริ่มเห็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้วนะครับ และเงินทองก็อาจจะมาจากสิ่งที่คาดหวังไว้มานานแต่ยังไม่สมหวัง เดือนนี้เป็นต้นไปครับจะมีข่าวดีเรื่องเงินที่รอมานาน จะได้เห็นกันในเร็วๆนี้ครับ และนับจากจุดนี้คุณมีโอกาสจะได้หมุนเงินก้อนกันเยอะขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ จะได้หมุนเงินกันคล่องมือตลอดทั้งเดือนครับ การเงินเรียกว่าไม่สะดุดมีเงินไหลเข้ามาอยู่ตลอดหมุนคล่องใช้จ่ายคล่อง อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้ออยากได้อะไรก็ได้ แต่มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับเคยเป็นไหมว่าไอ้ตอนที่เราไม่ค่อยจะมีเงิน มันก็มักจะจะได้โน่นได้นี่เต็มไปหมด ต้องข่มใจตัวเองยับยั้งชั่งใจกันอยู่ตลอด แต่ตอนที่มีเงินแล้วมีเงินเยอะกลับไม่ค่อยอยากได้อะไรแล้วกลัวเงินหมดอยากเก็บไว้นานๆเคยเป็นกันไหมครับ ผมนี่เป็นบ่อย สุดท้ายตอนมีเงินก็ไม่ค่อยอยากจะจ่ายครับเสียดายเงินกลัวเงินหมด เดือนนี้ก็คล้ายๆกันนะครับคุณจะมีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้นต้องบอกเลยว่า เงินมันจะมากกว่าเดือนก่อนมากอาจจะหลายเท่าตัวด้วยเพราะดวงการเงินอยู่ในจุดที่ส่งผลถึงดวงชะตา ในทางที่ดีเด่นชัดเจนมีพลัง พลิกจากตกต่ำกลับมารุ่งขึ้นอีกครั้งครับ เงินทองของมีค่าทรัพย์สินต่างๆจะมีเข้ามาให้เห็นมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่เดือนนี้นะครับแต่จะมีเข้ามาเรื่อยๆเป็นจนถึงสิ้นปี จะเรียกว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีดวงการเงินจะรุ่งต่อเนื่อง ซึ่งก็แน่นอนว่าปัญหาเรื่องเงินเรื่องหนี้สินต่างๆจะผ่อนคลายลง บางคนอาจจะปลดหนี้ได้สำเร็จด้วยหรืออย่างน้อยๆก็เบาลงเยอะครับไม่ทำให้เดือดร้อนเหมือนแต่ก่อน ใครกำลังหนักใจเรื่องเงินเรื่องหนี้สิน จากนี้ก็จะมีทางออกแล้วนะครับสบายใจกันได้ มันกำลังจะดีขึ้นในทุกๆทางครับ และยังมีดวงอีกด้านที่ดีเด่นไม่แพ้กัน ก็คือดวงทางด้านโชคลาภครับ ความโชคดีที่มันจะเริ่มเด่นชัดขึ้น เพราะถ้าคนเราไม่มีโชคแล้ว เงินทองมันก็ไม่ค่อยจะเข้ามาดีเท่าที่ควรครับ มันต้องประกอบไปด้วยโชคด้วย มันถึงจะดีครับ เพราะไอ้ตัวโชคนี่มันให้คุณหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไร หากมีโชคสักอย่าง ก็สบายไปแปดอย่างครับ ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ คนที่ดวงดีได้ โชคต้องเด่นด้วยนะครับ มันถึงจะสอดคล้องกัน เพราะจะมีแต่ได้ไม่ค่อยมีเสีย โชคลาภความโชคดี จะมาช่วยหนุนนำ ทั้งทางด้านการเงิน การงาน คิดหวังสิ่งใด มักจะสำเร็จสมหวังดังใจ ใครที่อยากถูกหวยถูกรางวัล เสี่ยงโชค ลาภลอย ระยะนี้มีโอกาสแล้วครับ จะได้สมหวังดังใจ ใครอยากได้เงินก้อนใหญ่ ได้ทรัพย์สินสิ่งของ อยากได้บ้าน รถยนต์ ของมีค่าต่างๆ ก็ตั้งใจให้ดีครับ แล้วคุณจะสมหวังไม่ช้าก็เร็ว หรือใครจะหวังด้านสุขภาพ ด้านความรัก การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ก็หวังได้ไม่ผิดหวังครับ เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณครับ เพราะจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ดวงเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในหลายๆด้านครับ เกิดเป็นความโชคดี เรื่องต่างๆ สิ่งที่คิดที่หวังไว้จะกลายเป็นจริง นับจากจุดนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ ถัดมาเรามาดูดวงการงานกันต่อครับ ซึ่งทางด้านดวงการงาน การทำงานต่างๆ ยังเป็นไปด้วยดีครับ ทุกอย่างสงบราบรื่น ไม่ค่อยมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นในระยะนี้ครับ การงานยังราบรื่นดี ไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรค ส่วนปัญหามันก็มีบ้าง แต่มันก็มีแบบเดิมๆครับ ซึ่งเราอาจจะคุ้นชินกับมันแล้ว จนมองว่าไม่ใช่ปัญหาหนักหนาอะไร เป็นเรื่องปกติแล้ว ส่วนเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน อย่างโยกย้าย เปลี่ยนงาน เปลี่ยนแผนก ย้ายสถานที่ทำงาน ช่วงนี้ดวงยังไม่ค่อยมีนะครับ มันดูจะนิ่งๆมากกว่า อาจจะต้องรอกันอีกสักหน่อย สำหรับคนที่หวังจะโยกย้าย อยากจะเปลี่ยนงาน หรือว่ารอผลอยู่ เดือนนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีข่าวคราวอะไรคืบหน้ามากเท่าไหร่ครับ ก็อาจต้องรอกันต่อไปอีกหน่อยครับ เดือนถัดไปก็ไม่แน่ อาจจะมีข่าวดีครับ ส่วนคนทำธุรกิจ ทำการค้า ระยะนี้อาจเป็นระยะที่การค้าไม่ค่อยจะคึกคัก กำไรยังนิ่งๆ ใครที่ทำการค้าก็เน้นประคองตัวไปก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบไปลงทุนอะไรเยอะตอนนี้ครับ เพราะกำลังซื้อมันยังไม่มา รีบไปเดี๋ยวทุนมันจะจม เก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าครับ หรือใครที่อยากจะขยับขยายกิจการก็เช่นกันครับ เอาไว้สักเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด น่าจะดีกว่านี้ครับ ระยะนี้ฝากเตือนในเรื่องสุขภาพไว้หน่อยนะครับ ใครที่มีโรคเกี่ยวกับความดัน โรคหัวใจ หลอดเลือด หรือว่าโรคเกี่ยวกับตา ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้อาการกำเริบขึ้นบ่อยๆ ไม่ส่งผลดีครับ โดยเฉพาะคนที่อายุมากก็ยิ่งต้องระวัง เพราะช่วงนี้ร่างกายอาจจะอ่อนแอ ทำให้โรคเก่ากำเริบได้ ก็ควรหันมาดูแลตัวเองให้ดีครับ ทั้งการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอ ออกกำลังกายเป็นประจำ ออกแบบเบาๆนะครับ ไม่ต้องหนัก เพราะคนที่เป็นโรคเหล่านี้ อย่าให้หัวใจมันเต้นเร็วเกินไป หรือทำงานหนักเกินไป จะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายครับ การออกกำลังกายก็ไม่ควรวิ่งไกลๆครับ แค่เดินยืดเส้นยืดสาย เดินวันละกิโลก็เหลือกินแล้วครับ ก็ฝากเตือนกันไว้สำหรับคนที่เป็นโรคเหล่านี้ครับ ต้องดูแลให้ดี เพราะอาการมันอาจจะกำเริบขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ครับ